รายได้ข้อที่สองนะคะก็คือโบนัสทีมจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากข้างอ่อนนะคะโดยจะมีกำหนดนะคะโบนัสทีมจะคำนวณอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะเจ็ดวันครั้งนะคะโดยจะมีข้อกำหนดก็คือตำแหน่งโกจะคำนวณรอบละหรืออาทิตย์ละ ห้าหมื่น พี วี ต่อรอบนะคะตำแหน่งแพลตินัมจะคำนวณรอบละ หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี ตำแหน่ง Diamond จะคำนวณรอบละ หกแสน พี วี รอบในการคำนวณเดือนหนึ่งจะคำนวณสี่ครั้งนะคะแผนนะคะสมมุติว่าวันนี้ตัวเรานะคะเป็น Diamond วันนี้เราเกิดการทำงานขยายงานเกิดขึ้นนะคะซ้ายขวาเปิดเกิดเป็นพีระมิดตรงนี้นะคะถ้าวันนี้เรามีคะแนนข้างซ้ายเกิดขึ้นที่ ห้าแสน พี วี ตรงนี้เป็นคะแนนขาแข็งนะคะอันนี้เรียกว่าเส้น power line นะคะหมายความว่าสมมุติว่าวันนี้ตัวเรานะคะแล้วก็อันนี้คือฝั่งที่ทำงานซ้ายและขวาถ้าคะแนนข้างไหนมากถือว่าเป็นคะแนนข้างแข็งนะคะถ้าเป็นคะแนนข้างไหนที่เราทำตกจะเรียกว่าคะแนนข้างอ่อนนะคะเพราะฉะนั้นในรอบในการคำนวณระหว่างซ้ายขวานะคะสมมติวันนี้เรามีคะแนนข้างซ้าย ห้าแสน พี วี นะคะวันนี้รอบในการคำนวณรอบในการคำนวณวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดก็คือรอบในการทำงานแต่ละเดือนวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดวันเดือนนี้อาทิตย์นี้นะคะอาทิตย์นี้เราทำ balance ได้ สองหมื่น พี วี นะคะก็คือคะแนนที่เกิดขึ้นจากฝั่งนี้นะคะเกิดขึ้นจากฝั่งนี้ในวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเกิดขึ้นที่ สองหมื่น พี วี เท่ากับว่าค่าเนี้ย โบนัสทีมนะคะเขาบอกว่าจ่ายให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนข้างอ่อนเพราะฉะนั้น สองหมื่น พี วี ก็จะคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเราจะรับรายได้ค่า balance ทีมก็คือ หนึ่งหมื่น บาทแต่ balance ทีมตรงนี้นะคะก็จะมีถูกหัก auto shift นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ auto shift ตรงนี้หักไปเพื่อรับรายได้ข้อสามนั่นหมายความว่าได้ balance เท่าไหร่จะถูกหัก auto shift สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพัน บาทรอบที่สองในการคำนวณก็คือรอบวันที่แปดถึงสิบสี่ แปดถึงสิบสี่ นะคะข้างอ่อนมาเท่าไหร่นะคะก็คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติ แปดถึงสิบสี่ คะแนน balance ที่ หนึ่งหมื่น พี วี คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทคูณ auto shift นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าร้อย บาทรอบในการคำนวณก็คือ เจ็ด วันนะคะ รอบที่สามก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด รอบวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด คะแนนข้างอ่อนมาที่ ห้าพัน พี วี คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาท คูณ auto shift สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ส องร้อยห้าสิบ อย่างที่บอกว่าหัก auto ship ตรงนี้นะคะ หักไปเพื่อสะสมนะคะ สะสมในการรักษายอดเพื่อรับรายได้ข้อที่สามนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าทุกคนเข้าระบบและสามารถเช็ค auto ship เป็นเช็ค matching เป็นนะคะว่ามี matching รอจ่ายเราเท่าไหร่คำว่ารักษายอดเพื่อรับรายได้ข้อที่สามก็คือเขาจะหักไปแค่ สองพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าทุกคนที่ทำงานนะคะ รอบสุดท้ายก็คือรอบวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด ของแต่ละเดือนนะคะ ถ้าสมมติว่าวันนี้ถ้าทุกท่านทำงานนะคะ อยากให้เช็ค matching หรือเช็ค auto ship ในรอบที่สามนะคะ ถ้ามีใครที่ทำงานและมีลูกทีมทำงานนะคะ พอตัดรอบวันที่ ยี่สิบเอ็ด ปุ๊บนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปในระบบแล้วเช็ค auto ship ของตัวเองนะคะ ว่า auto ship หักไปแล้วเท่าไหร่ แล้ว matching ข้อที่สามรอจ่ายเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นในตัวอย่างนี้นะคะ auto ship หักไปแล้วนะคะ รวมทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เขาบอกว่า auto ship รักษายอดเขาต้องการ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารอบสุดท้ายนะคะ ถ้ารอบสุดท้ายเราไม่มี พี วี เราไม่ได้ทำงานไม่เกิด พี วี ข้างอ่อนเลย แต่เราเข้าไปเช็คในระบบแล้วมี matching รอจ่ายเราอยู่ สองหมื่น บาท หมายความว่ามันโตข้างเดียวนะคะ โตข้างเดียวแล้วมี matching รอจ่ายอยู่ สองหมื่น บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำยังไงเราถึงจะได้ สองหมื่น บาทนั้นนะคะ matching เขาต้องการ สองพันหนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ เราก็โอนเงินเข้าไปที่บริษัทนะคะ อีก สามร้อยห้าสิบ บาท รวมเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ส่งสลิปไปที่แคชเชียร์นะคะ แล้วก็แจ้งน้องนะคะว่าเติมเงินรักษายอด แล้วน้องเขาก็จะเติมลงในระบบให้นะคะ แล้วก็จะสามารถรับ matching ที่รอจ่ายเราสิ้นเดือนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ balance ทีม balance ทีมตรงนี้นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีผลกับ matching ที่จะรอจ่ายในข้อที่สามด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สามว่าจะจ่ายยังไงนะคะ ข้อที่สามก็คือ matching จ่ายให้สามชั้นนะคะ จ่ายให้สามชั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องรักษายอด สองพันหนึ่งร้อย บาท ชั้นที่หนึ่งจ่ายให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สองจ่ายให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สามจ่ายให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวม matching จ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า matching เกิดจากอะไรนะคะ matching ก็คือเกิดจากสมมุติวันนี้ตัวเรานะคะ ตัวเราเป็น diamond แนะนำลูกค้าหรือผู้นำนะคะ Gen หนึ่ง Gen หนึ่งนะคะ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งของเรานะคะ ชั้นที่หนึ่งเกิดการขยายงานนะคะ เกิดการขยายงานกลายเป็นชั้นนี้เป็นชั้นที่สองของเรานะคะ ชั้นที่สองเกิดการขยายงาน ชั้นนี้กลายเป็นชั้นที่สามของเรานะคะ matching เกิดจากการทำงานของลูกทีมนะคะ เรา แนะนำลูกค้าคนที่หนึ่งแนะนำนะคะเขามีซ้ายมีขวาแบบนี้ก็คือมี balance ทีมค่ะมี balance ทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครก็ตามนะคะที่เป็นสายเลือดเรานะคะชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามที่เขามี balance ซ้ายขวานะคะนั่นหมายความว่า matching เกิดทันทีนะคะโดยการคำนวณนะคะสมมุติว่าวันนี้ชั้นที่หนึ่งคนนี้นะคะชั้นที่หนึ่ง gen หนึ่งในหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือนเขามี balance ทีม ห้าหมื่น พี วี สมมุติว่าเดือนสิงหาคมทั้งเดือนเลยนะคะเขามี balance ทีมแต่ matching อย่างที่บอกว่าเขาจะคำนวณทุกอาทิตย์นะคะเราสามารถเช็ค matching ได้ทุกรอบนะคะแต่ matching จะออกรอบเดียวก็คือตัดรอบสิ้นเดือนทีเดียวนะคะแต่ว่าระบบจะคำนวณให้ทุกอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้น matching ถ้าสมมติวันนี้ gen หนึ่งทั้งเดือนเลยเขามีคะแนนข้างอ่อนนะคะ balance ซ้ายขวาเนี่ย ห้าหมื่น พี วี เขาได้ balance ห้าหมื่น พี วี คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะลูกทีมเขามี balance ซ้ายขวาได้ สองหมื่นห้าพัน บาทเขาบอกว่า matching จ่ายให้เราชั้นที่หนึ่งก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคูณให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองพันห้าร้อย บาทหมายความว่าลูกคนที่หนึ่งมี balance เท่าไหร่เราได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเป็นชั้นที่สองชั้นที่สองเกิดการขยายงานแบบ peak เลยนะคะขึ้นตำแหน่ง crown balance ที่ หนึ่งแสน พี วี ภายในหนึ่งเดือนขึ้นตำแหน่ง crown แสน พี วี คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าหมื่น บาทชั้นที่สองได้ balance เท่าไหร่เราได้ด้วยเขาบอกว่าชั้นที่สองจ่ายให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะชั้นที่สองจ่ายให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ เราได้ด้วย สองพันห้าร้อย บาทนะคะชั้นที่สาม balance ห้าหมื่น พี วี balance ห้าหมื่น พี วี เหมือนกันนะคะคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพัน บาทชั้นที่สามได้ด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือเขามี balance เท่าไหร่ภายในเดือนเราได้ด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นห้าพัน คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนี่ก็คือ matching matching เกิดจาก balance ซ้ายขวาของลูกทีมนะคะและจะได้ก็คือชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามจ่ายให้สามชั้นนะคะ matching สรุปแล้วก็คือเกิดจากรายได้ข้อที่สองโบนัส balance ทีมของลูกเราที่เป็นสายเลือดนับลึกลงไปสามชั้นนะคะแต่ matching จะได้ matching ก็ต้องรักษายอด สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะถ้าสมมติวันนี้ไม่รักษายอด matching ที่รอจ่ายก็จะถูกคืนกลับไปที่บริษัทนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็เช็คอย่างที่บอกว่าให้เช็ค matching ในทุกรอบที่มีการตัดรอบในแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์นะคะสามารถเช็ค matching ได้ค่ะนี่คือรายได้ข้อที่สามก็คือ matching